โครงการส่งเสริมการเรียนรู้หนังสือ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสุคิริน ตอนที่หนึ่งก้าวแรกของการสำรวจ รู้หรือไม่ว่ายังมีผู้คนในชุมชนของเราที่ยังไม่สามารถอ่านออกเขียนได้ จุดเริ่มต้นของโครงการนี้คือ การลงพื้นที่สำรวจระดับการรู้หนังสือของประชาชนในแต่ละหมู่บ้าน เราได้รู้จักผู้คนมากมาย ที่แม้จะไม่เคยมีโอกาสได้เรียนหนังสือ แต่ยังมีความฝันที่จะเรียนรู้และพัฒนาตนเอง และนั่นคือแรงบันดาลใจในการเดินหน้าโครงการนี้อย่างจริงจัง
และไปโรงพยาบาลก็ ไม่เคยนอนครับ
ตอนที่สอง แสงแห่งความรู้ในชุมชน การเรียนรู้ไม่มีคำว่าสาย เราจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เข้าถึงง่าย สนุก และเหมาะสมกับวิถีชีวิตของผู้ใหญ่ การเรียนรู้ผ่านบทเพลง นิทานพื้นบ้าน การฝึกอ่าน เขียนเรื่องราวจากในชีวิตประจำวัน รวมทั้งการเรียนรู้ผ่านกิจกรรมกลุ่ม ทุกคนในชุมชนได้มีโอกาสเรียนรู้ร่วมกัน ทั้งผู้เรียน ผู้สอน และครอบครัว ตอนที่สาม เปิดโลก เปิดใจ ไปกับชันโรง เมื่อการอ่านเชื่อมโยงกับชีวิตจริง
ในประเทศไทยที่มีสี่พยางค์ขึ้นไป นราธิวาส
ว่าวันนี้ที่พาพี่ๆสกรมาเนี่ยมีความประสงค์ที่อยากจะได้อะไรกลับไปบ้างนะคะ แล้วก็เน้นหนักในเรื่องอะไรเนาะเพราะว่าที่นี่มันจะเป็นครบวงจรเราสามารถให้ทุกอย่างที่ลูกค้าหรือว่าคนที่มาเยี่ยมเยียนเราเกี่ยวกับชันโรงได้ เราเป็นเจ้าแรกในประเทศไทยนะคะจากประเทศมาเลเซียด้วยเลยทีเดียวนะคะ
นำความรู้ที่ได้เรียนแล้วก็ได้ศึกษา
ที่นั่นพวกเขาได้เรียนรู้การเลี้ยงผึ้งชันโรง การแปรรูปน้ำผึ้ง ผ่านประสบการณ์จริง
เรียกว่าสายพันธุ์ปีกขาว
ความแตกต่างกันอย่างไร
นอกจากนี้ยังเปิดประสบการณ์เปลี่ยนวิถีชีวิตการจับจ่ายใช้สอยของในครัวเรือน ณ หาดสกอม ผ่านการพูดคุยกับพ่อค้าแม่ค้า โดยใช้ภาษาไทย กิจกรรมนี้ไม่เพียงเปิดโลกทัศน์ของผู้เรียน แต่ยังทำให้เห็นว่าการรู้หนังสือคือกุญแจสู่โอกาสในการพัฒนาชีวิตและชุมชนอย่างยั่งยืน